สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ดูคนน้อย เบิ่งคนน้อย ดูคนน้อย รดน้ำผักก่อน บ่ได้หดแต่เมื่อวานพี่น้อง มันรดน้ำตั้งแต่เมื่อวาน มะเขือกำลังเป็นเด้อพี่น้องค่ะ เขือกำลังเป็น มันบ่ทันได้เสียหญ้ามันอยู่ ยังไม่มีเวลา ผักอันนี้ก็เบิ่งแน่ แก่เบิดแล้วล่ะ สิอันถางถิ่มเบิดแล้ว สิหาแนวมาปลูกใหม่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องค่ะ ครึ้มเบิดมื้อเด้อมื้อนี้ ตอนเช้าๆ นะเนี่ย 6 โมงเช้าทุกคน มะเขือก็เป็นลูกแล้ว รดน้ำซะหน่อยค่ะ พาถ่ายบรรยากาศหดต้นไม้ก่อน ผักหอมป้อมเฮาว่าไง ดูผักหอมป้อมสิพี่น้อง หญ้ากะหุ้มมันอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้ากะหุ้มอยู่เบิ่งนะ มะเขือพุ่น มะเขือ เขือก็เป็นลูกแล้วนะ นี่ต้นมะฮุ่งข่อยรู้สึกว่าจะรอดพี่นี่ นี่ ต้นมะฮุ่งข่อยพี่น้อง นี่ นี่ ข่อยละดีใจหลาย ข่อยปลูกต้นมะฮุ่งแหม รอดอยู่ต้นเดียวนะ มีสองต้น ต้นน่ะบ่ค่อยงามปานใด จักสิรอดหรือบ่ต้นน่ะ นี่ หน้าฝนน่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยสิเอาต้นหมากมี่มาลง ข่อยตัดสินใจแล้ว ข่อยสิปลูกต้นหมากมี่ข้างหลังบ้านนี่ เรียงกันประมาณสัก 10 ต้นนะ ห่างกันประมาณ 3 เมตร 3 เมตร 3-4 เมตร จะปลูกประมาณ 10 ต้น แล้วก็ต้นมะม่วงเขียวเสวยพี่น้อง ข่อยจะเอามะม่วงเขียวเสวยมาลง หน้าฝนก่อน ช่วงนี้มันบ่ได้ลงดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่พอน้ำ เฮาบ่พอใช้ ช่วงหน้าฝนเฮาจั่งบ่ได้ค่อยได้หดเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกติดแล้วติดเลยเด้ต้นมะม่วง ปลูกมะม่วง หมากมี่ แล้วก็ต้นมะกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเอามาลง สิปลูกเรียงข้างๆ ข้างๆ ขี้ดินให้มันเป็นร่มเงา มันต้นมะเขือ มะเขือม่วงมัน <laughs> เอ้ย มะเขือ บ่แม่นมะเขือม่วง อ้าว มีหลายลูกเลยเนี่ยนี่ โอ้ย แก่แล้วนี่ เก็บก่อน อ๋อ พี่น้อง เก็บได้ อันนี้อับไปมันเถอะนี่ อ๊บ มีหลายลูกอยู่ ปลูกเองนะจ๊ะ แก่แล้ว <laughs> เมื่อวานนี่ก็เก็บสองหน่วย ไปกินกับป่นเนาะพี่น้อง อันนี้ดิ นี่ดิ มีลูกนี้ด้วย อึ๊ โอ้ นี่ลูกนี่รวย ในตู้เย็นเก็บสองหน่วยอ่ะ อึ๊บ เอาไปป่นกินก็แซ่บเลยพี่น้อง ปลอดสารพิษ เอ้ย ผู้ใดว่าปลูกจุ่มกันมันบ่เป็น เป็นเฉย ยังบ่ได้แบ่งเลยตัวนี้ มันตรงนี้ดูบัดนี้ มีบ่ตัวนี้ มันบ่มีซ้ำ สิมาหาเสียหญ้ามันอยู่พี่น้อง ยังขี้คร้าน ตอนนี้ยังขี้คร้านอยู่ นี่ผักหอมป้อมข่อยนะ เป็นป่าเป็นดงเหรอนะ ที่โต ป่าเลยพี่น้อง <laughs> ส่ำสิกิน เออ ตลาดมันแพงเลย เริ่มแล้ว เริ่มผักแพงแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เริ่มกำนี่น้อยแล้ว 10 บาทนะ ผักหอมป้อมนี่ ของข่อยส่ำสิกิน ทั้งข้างอันนี้เขาก็สิปลูกเรียงกันพี่น้อง ปลูกเรียงเป็นสายยาวเลยเนาะค่ะเนาะ จะปลูกต้นมะม่วงเขียวเสวย ต้นมะม่วง ต้นมะกล้วย จะปลูกต้นมะม่วง ต้นมะกล้วย แซมใส่กันพี่น้อง ทางพุ้นก็สิปลูกต้นมะมี่ แล้วก็สิปลูกหลังบ้านแน่ ปลูกหน้าบ้านแน่ ตรงนี้ หลังบ้านสิปลูกจักห้าต้น ทางนั้นก็จักห้าหกต้นพี่น้อง หน้าฝนพุ้นละจั่งสิเอามาลง ต้นมะกล้วยหั่น สิเอามาลงอยู่ ลงหลังบ้านต้นมะกล้วย นี่นะพี่น้อง มันถี่เฮา มันอันนั้นเนาะ มันแปนโพด มันเฮ็ดโคโลโพดไหม เฮือนกะแดด ต้องปลูกไว้ ต้นอันนั้นสองต้นก็ติดแล้วเด้ ต้นไม้ต้นโตข่อยย้ายไปนะพี่น้อง ฮะ มันตายแล้ว ตายไปแล้ว หดน้ำมันก็ตายเลย เอ้า ซื้อมาปลูกใหม่ ต้นไม้ก็แพงนะพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่ง ต้นมะม่วง 180 พุ้นใด ต้นใหญ่ๆ นะ ปลูกแถวนี้แหละพี่น้อง ปลูกเรียงกันไป หน้าบ้านกว้างแท้ๆ แล้วนี่ พาไปเบิ่งมะม่วงเด้อบัดนี้ แล้วก็เฮือนเฮาพี่น้องตอนเช้าเห็นบ่ มันสิโล่งแบบนี้แหละ ตะกี้มันสิมีต้นสักต้นหยังอีหยังอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันตัดออกเบิด โคเขาจกออกหมดเลยนะคะ บรรยากาศเด้อ มื้อนี้สิให้เบิ่งบรรยากาศนำ บรรยากาศครึ้มมากเลย เหมือนฝนจะตก สิพาไปเบิ่งหมากม่วง เสาไฟนะ เสาไฟเฮาก็มีอยู่สี่ต้น สี่ต้นเข้าเฮือนพอดี มันบ่ได้หย่อนบ่ได้ย่านเด้พุ่น ช่างเขาเจ้าเฮ็ดดีอยู่พี่น้อง ดึงไฟเข้ากัน โอเคอยู่ ผมสิพาไปเบิ่ง นี่ต้นมะม่วงมีสองต้นอยู่หน้า มุมนั้นต้นหนึ่ง มุมนี้ต้นหนึ่ง บักม่วงต้นเด้อพี่น้อง บ้านเฮาเขาสิเอิ้นบักม่วงต้นเด้อ กำลังเป็นหมากพี่น้องจ้า ฝน โอ้ย สิได้กินส้มบักม่วงนะตัวนี่พี่นะ พี่น้องเห็นบ่นะ กำลังขึ้นแหม แม่ กำลังขึ้น กำลังขึ้น โอ้ย มดแดงไฟก็กัดขาเนาะ จักมาแต่สีใด นี่ นี่พี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย จักมืดเลยเด้อพี่น้อง พอแต่เช้าแต่เช้าแล้วมื้อนี้ได้ มานาน้อยพาตื่นแต่เช้า ตื่นนำลูก เมื่อวานนี่ 9 โมงเพิ่นตื่น บัดนี้บัดตื่นแต่เช้าๆ ที่ก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ย พออยู่อยู่ดอกครอบครัวเฮาก็ได้ <coughs> ไปบัดนี้สิไปหาล้างถ้วยล้างชามเลยเด้อพี่น้องเด้อ ล้างถ้วยมันแล้วก่อน เราออกไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำสู่พ่อแม่พี่น้องกิน <coughs> กวยมดแดงไฟหลายหลายในดินเขานี่ ย่างไปแล้วก็มีแต่กวยมัน นี่ข้างหน้าบ้านเด้อพี่น้อง หน้าบ้านข้างหลังบ้านเฮา ข้างบ้านตัวนี้ เฮือนข่อยนะพี่น้อง มันยังบ่ได้แล้วได้พี่น้อง ไผว่าแล้วหั่น ก็ต้องติดบัวอีก ข้างเฮือนนี่ยังบ่ได้ติดบัวอยู่เลยพี่น้อง ต้องติดบัวอีก ติดบัวแล้วข่อยก็สิเอาสีอันอื่นมาลง ข่อยสิทา ข่อยสิเปลี่ยนสี สีกันเปื้อนมันเศร้าโพดพี่น้อง ข่อยสิเปลี่ยนสีส้ม เอาสีส้มแป๊ดๆมาลง ติดบัวแล้วข่อยก็เอาสีส้มมาใส่พี่น้อง มันยังบ่แล้วดอก มันต้องติดบัวอีก มันจะงาม ติดบัวก็คือบัวหน้าต่างนั่น เขาติดบัวรอบเฮือนเลยพี่น้อง เขาไล่เป็นเม็ดหรือไล่เป็นตะว่า ตารางเขาก็บ่ฮู้ ธรรมดามันก็ต้องติดบัวให้นะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ข่อยสิมาติดบัว ข่อยก็สิเปลี่ยนสีกันเปื้อนพี่น้อง มันโศกมันเศร้าโพด มันบ่งาม สีเหลือง <laughs> สีเหลืองก็เอานี่ไปก่อนแหละ ให้มันเก่าจั่งสิเปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ย ย่านหญ้า ออกกระต้นมะฮุ่งก่อนพี่น้อง หญ้าหุ้มมัน ตักหญ้า อันนี้ตักหญ้าขึ้นไว้แท้ๆเลย เราเมื่อยนำหญ้า ต้นมะฮุ่งข่อยต้นนี้ข่อยสิเฮียนมันเด้ ประวัติศาสตร์ ซื้อเป็น 10 เอ้ย แดงไฟก็ได้เนาะ นี่ถ้าต้นมะพริก พริกก็ล้างถ้วยล้างบวงเทใส่แถวนี้มันก็ขึ้น หญ้าก็หญ้า แท้ เอาละ ถอนหญ้าก่อนเด้อ หญ้าหุ้มต้นมะเขือ อุ้ย โพดโพดแท้เนาะ มันมดแดงไฟนี่ซะมากระดอกกระเดี่ยแท้นี่เฮ้อ ซื้อยามาฆ่ากันนะ โพดละ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ โตใหญ่ๆ กัดบาดหนึ่งก็ขาก็เปื่อย ตัวนี้แฮงขาลายอยู่นี่ โอ้ย
มานาเข้ามาบ่ได้เลย
โพดโพดโพด หมากเล่นเขากำลังสิเต็มหมาก เห็นบ่ เต็มต้นอยู่นี่ เห็นบ่นี่
ไหน
นี่ อันนี้สงสัยเกิดเองมั้งนี่ เกิดธรรมชาติเด้อนี่ บ่ได้เอามาปลูก มันขึ้นเองมันตัวนี้ค่ะ
เขาโยนมาจังซี่เนาะ
โยนมา เม็ดบักพริกเม็ดมัน ครัว ครัว แล้วก็เพิ่มอะไรนะ
สวนครัวเล็กๆ น้อยๆ
ก็ได้กินยอดอยู่แล้วล่ะ
แหม มันหอมป้อมนะ แต่สะออน เช้านี้กันก็แม่โคมอนพาพี่พาน้องออกกำลังกาย พวกมีหน่อไม้น่ะขึ้นแล้ว กอไผ่กอนี่ตะกี้มันอยู่สวนบ่าวเพชรเด้ บัดนี้เฮาเอารถแมคโครมาขุดมันออก แต่ฮากมันก็ยังยั่งพี่น้อง มันเลยขึ้นแซมมาใหม่อีก ข้างเคียงฮั้วบัดนี้ บัดนี้มันมีเคียงฮั้ว มันเลยออกไปทางสวนยายบัดนี้
ต้นนี้ก็สิรอดบ่นี่
แต่
มีสองต้นนี่
รอด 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 อันนี้รอดแท้แน่นอน แม่จะเห็นไปกอไผ่ก่อนนี่ มีหน่อไม้เห็นบ่น่ะ แต่กี้มันอยู่ในสวนเฮาเนาะ เฮารถแมคโครมาตักออกแล้วมันบ่ออก บัดนี้เฮาเฮ็ดฮั้วขึ้น มันเลยขึ้นในสวนเฮาบ่ได้ มันออกไปทางพุ้นบัดนี้ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะแม่เนาะ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องค่ะ เลาะเบิ่งเบิดรอบเฮือนรอบซานพี่น้องค่ะ ไปพี่ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า